นายกประยุทธ์ จันทร์โอชาเตือนคู่แข่ง อย่าประเมินผมต่ำไป พล อ.อ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยได้ออกมาแสดงจุดยืนอย่างหนักแน่นต่อสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังร้อนแรงในขณะนี้ โดยกล่าวอย่างชัดเจนว่า อย่าประเมินผมต่ำไป คำพูดนี้สร้างแรงสะเทือนทางการเมืองทันที เพราะสะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจในบทบาทและศักยภาพของตนเองท่ามกลางกระแสข่าวการเปลี่ยนแปลงทางอำนาจและแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้าม พล อ.อ่าง ประยุทธ์ได้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาได้ทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มความสามารถ และไม่เคยคิดจะยอมแพ้ต่อแรงกดดันทางการเมือง ไม่ว่าจะมาจากกลุ่มฝ่ายค้านหรือการวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมออนไลน์ ผมไม่ใช่คนที่พูดเยอะแต่ผมทำงานให้เห็นผลผมรักประเทศนี้ และผมจะไม่ปล่อยให้ใครทำลายความมั่นคงของชาติ นายกกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง แหล่งข่าวภายในรัฐบาลระบุว่าคำพูดของนายกครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณถึงฝ่ายการเมืองบางกลุ่มที่พยายามใช้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจและสังคมมากดดันรัฐบาล โดยเฉพาะประเด็นค่าครองชีพและปัญหาการบริหารเศรษฐกิจในช่วงหลัง ซึ่งฝ่ายค้านใช้เป็นเครื่องมือโจมตีอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันว่ารัฐบาลกำลังเร่งดำเนินมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งในด้านเกษตรกรรมการลงทุนจากต่างประเทศและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ในระหว่างการแถลงพล อ.อ่าง ประยุทธ์ยังได้ย้ำถึงความจำเป็นในการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ โดยกล่าวว่า การเมืองไทยต้องไม่เป็นเวทีแห่งความเกลียดชัง เราต้องไม่ปล่อยให้ความขัดแย้งทำลายอนาคตของชาติ คำพูดนี้ได้รับเสียงปรบมือจากผู้สนับสนุนและเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการประชุม นักวิเคราะห์ทางการเมืองหลายรายมองว่า ท่าทีของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่เด็ดขาดและมั่นใจ เพื่อเรียกศรัทธาจากประชาชนในช่วงที่รัฐบาลต้องเผชิญกับแรงเสียดทานทางการเมือง การออกมาพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวและคำเตือน อย่าประเมินผมต่ำไป อาจเป็นกลยุทธ์ในการส่งสารถึงคู่แข่งว่าพล อ.อ่าง ประยุทธ์ยังคงมีพลังทางการเมืองและเครือข่ายสนับสนุนที่แข็งแกร่ง ในอีกมุมหนึ่งนักเศรษฐศาสตร์บางส่วนมองว่าการแสดงออกของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนและภาคเอกชน เพื่อแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลยังคงมีเสถียรภาพและไม่สั่นคลอนจากแรงกดดัน เมื่อผู้นำมั่นใจประเทศก็มั่นคงนักลงทุนก็มั่นใจเช่นกัน นักวิเคราะห์กล่าว ขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียได้เกิดกระแสการถกเถียงอย่างกว้างขวางหลังจากคำพูดของนายกรัฐมนตรีถูกเผยแพร่ออกไป หลายคนแสดงความเห็นชื่นชมในความมั่นใจของผู้นำ ขณะที่บางส่วนมองว่าเป็นคำเตือนเชิงการเมืองที่สะท้อนถึงความตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้นในเบื้องหลัง อย่างไรก็ตามกระแสในโลกออนไลน์ยังคงคึกคักและมีการแชร์คำพูดดังกล่าวอย่างแพร่หลาย ในช่วงท้ายขององค์การแถลงข่าวพล อ.อ่าง ประยุทธ์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นแต่สิ่งที่ผมต้องการเห็นคือความร่วมมือ ไม่ใช่การแบ่งแยกผมทำงานเพื่อประเทศไทยไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง คำพูดนี้สะท้อนแนวทางการเมืองที่ต้องการความสมานฉันท์และการเน้นผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสังคมศาสตร์ยังมองว่าการแสดงออกของผู้นำครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณถึงการปรับยุทธศาสตร์ทางการเมืองของรัฐบาล เพื่อเตรียมรับมือกับการเลือกตั้งหรือการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตพล อ.อ่าง ประยุทธ์ยังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลทางการเมือง และสามารถควบคุมสมดุลของสถานการณ์ได้ดี ท้ายที่สุดคำพูด อย่าประเมินผมต่ำไป กลายเป็นวลีที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสื่อทุกช่องทาง เพราะมันไม่เพียงสะท้อนความมั่นใจของผู้นำประเทศ แต่ยังเป็นการประกาศให้สังคมและฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าพล อ.อ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชายังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงและพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศอย่างเต็มที่ แม้ต้องเผชิญกับแรงต้านมากเพียงใดก็ตาม คำพูดสั้นๆแต่ทรงพลังนี้จึงอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมการเมืองไทย ที่กำลังเดินหน้าเข้าสู่ช่วงเวลาที่เข้มข้นและไม่อาจคาดเดาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ยังคงแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และส่งสารถึงทุกฝ่ายว่าเขายังอยู่ในสนามและไม่ควรถูกประเมินต่ำไปอีกต่อไป นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเตือนคู่แข่ง อย่าประเมินผมต่ำไป ฉบับขยายลบ 1,400 คำ บรรยากาศทางการเมืองของประเทศไทยในช่วงเวลานี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด และการเคลื่อนไหวของทุกฝ่ายกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่พล อ.อ่าง ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ออกมากล่าวคำเตือนอันทรงพลังว่า อย่าประเมินผมต่ำไป ซึ่งกลายเป็นวลีที่สะเทือนวงการเมืองไทยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คำพูดนี้เกิดขึ้นระหว่างการแถลงข่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลพล อ.อ่าง ประยุทธ์ได้ตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับกระแสข่าวการเมืองที่ว่ารัฐบาลกำลังเผชิญแรงกดดันจากฝ่ายค้านและกลุ่มเคลื่อนไหวทางสังคมจำนวนมาก ซึ่งอาจส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลในระยะยาว เขากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ตลอดเวลาที่ผมทำงานผมไม่เคยกลัวแรงกดดันจากใครผมรับผิดชอบต่อประเทศผมไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะโชคช่วย แต่เพราะผมผ่านทุกอย่างมาด้วยความตั้งใจจริง อย่าประเมินผมต่ำไป คำกล่าวนี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณทางการเมืองที่สะท้อนถึงจุดยืนและความมั่นใจของผู้นำในการรับมือกับทุกความท้าทายที่กำลังเกิดขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะในช่วงที่สถานการณ์เศรษฐกิจโลกกำลังเผชิญกับความไม่แน่นอน การส่งสัญญาณเช่นนี้ทำให้ประชาชนบางส่วนรู้สึกเชื่อมั่นว่าผู้นำยังคงยืนหยัดและพร้อมปกป้องประเทศ พล อ.อ่าง ประยุทธ์กล่าวต่อว่า ผมเห็นความเหน็ดเหนื่อยของประชาชน เห็นปัญหาค่าครองชีพปัญหาน้ำมันปัญหาเศรษฐกิจและผมกับรัฐบาลกำลังทำงานเต็มที่เพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้น ผมขอให้ทุกคนอดทนและเชื่อมั่นเพราะการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา เรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง นอกจากนี้เขายังกล่าวถึงคู่แข่งทางการเมืองโดยไม่เอ่ยชื่อว่า ผมขอให้ทุกฝ่ายทำการเมืองด้วยความสร้างสรรค์ อย่าใช้ความขัดแย้งมาทำลายประเทศ ถ้าอยากแข่งขันก็ขอให้แข่งขันกันด้วยผลงานไม่ใช่การใส่ร้ายหรือสร้างข่าวปลอม ผมอยู่ตรงนี้เพราะอยากเห็นประเทศสงบ ไม่ใช่แตกแยก นักวิเคราะห์ทางการเมืองมองว่าคำพูดของนายกรัฐมนตรีเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของผู้นำที่เด็ดขาด และอาจเป็นการเตรียมฐานทางการเมืองสำหรับการเลือกตั้งในอนาคต เพราะแม้จะเผชิญแรงเสียดทานหลายด้าน แต่พล อ.อ่าง ประยุทธ์ก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มประชาชนจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะผู้ที่เห็นว่าประเทศต้องการผู้นำที่เข้มแข็งและมั่นคง ในเวลาเดียวกันฝ่ายค้านก็ออกมาแสดงความคิดเห็นทันที โดยระบุว่าคำพูดของนายกรัฐมนตรีสะท้อนถึงความกดดันที่สะสมอยู่ในรัฐบาล และเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าคำพูด อย่าประเมินผมต่ำไป เป็นถ้อยคำที่ทรงพลังและทำให้ประชาชนจำนวนมากหันกลับมาสนใจบทบาทของนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง หลังการแถลงข่าวสื่อทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างรายงานข่าวนี้อย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำคำพูดของนายกรัฐมนตรีไปวิเคราะห์ในหลากหลายมิติ ทั้งด้านจิตวิทยาการเมืองกลยุทธ์การสื่อสารและผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลในสายตาประชาชน บางสำนักข่าวระบุว่าการแสดงออกของผู้นำครั้งนี้เป็นการฟื้นความมั่นใจของรัฐบาลที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลายากลำบาก ในด้านเศรษฐกิจพล อ.อ่าง ประยุทธ์ยังได้กล่าวถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม โดยยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญภาวะยากลำบากเพียงลำพัง พร้อมประกาศมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มเติม ผมรู้ว่าทุกคนเหนื่อยแต่ผมอยากให้มั่นใจว่ารัฐบาลนี้ไม่ทอดทิ้งใคร ผมจะทำจนกว่าจะเห็นรอยยิ้มของคนไทยกลับมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันพล อ.อ่าง ประยุทธ์ยังได้กล่าวถึงความมั่นคงของประเทศ โดยระบุว่ารัฐบาลยังคงรักษาความสงบเรียบร้อยได้เป็นอย่างดี แม้จะมีความพยายามจากบางฝ่ายที่จะสร้างความแตกแยกในสังคม ผมขอเตือนว่าการเมืองไม่ใช่เกมที่ใครจะเล่นได้โดยไม่รับผิดชอบ ประเทศไทยต้องเดินไปข้างหน้าอย่างมีสติและสามัคคี ใครที่คิดจะทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย ผมขอให้หยุดเพราะผมจะไม่ยอมให้เกิดขึ้นอีก คำพูดนี้สร้างความสะเทือนในโลกออนไลน์อย่างมาก ภายในไม่กี่ชั่วโมงแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าประเมินผมต่ำไปกลายเป็นเทรนด์ในสื่อสังคมออนไลน์ หลายคนออกมาให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะกลุ่มผู้สนับสนุนที่มองว่าพล อ.อ่าง ประยุทธ์ยังคงเป็นเสาหลักของประเทศที่สามารถรักษาเสถียรภาพทางการเมืองในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนได้ ในอีกด้านหนึ่งกลุ่มนักศึกษาและภาคประชาชนบางส่วนยังคงเรียกร้องให้รัฐบาลรับฟังเสียงของประชาชนมากขึ้น และให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง เช่นการศึกษาปากท้องและการปรับปรุงระบบราชการให้ทันสมัยพล อ.อ่าง ประยุทธ์ได้ตอบต่อเสียงวิจารณ์เหล่านั้นว่า ผมรับฟังทุกเสียงผมไม่ได้อยู่ในโลกของอำนาจ ผมอยู่ในโลกของความจริงและความจริงคือคนไทยต้องร่วมมือกัน ถ้าเราไม่ร่วมมือประเทศจะเดินไปไม่ได้ บรรดานักวิเคราะห์จากหลายมหาวิทยาลัยมองว่าพล อ.อ่าง ประยุทธ์กำลังใช้กลยุทธ์ ผู้นำผู้ไม่ยอมแพ้ เพื่อสื่อสารกับประชาชนในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมือง การประกาศคำเตือนเช่นนี้ไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจแก่ผู้สนับสนุน แต่ยังเป็นการเตือนฝ่ายตรงข้ามว่าผู้นำยังมีอำนาจต่อรองสูง และพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ ท้ายที่สุดคำพูด อย่าประเมินผมต่ำไป ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำเตือนทางการเมืองเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและจิตใจของผู้นำที่ไม่ยอมถอยหลังในยามวิกฤต คำพูดนี้ทำให้ประชาชนจำนวนมากกลับมาตั้งคำถามว่า ประเทศไทยกำลังจะเดินไปในทิศทางใด และใครกันแน่ที่พร้อมจะนำพาชาติให้ก้าวต่อไป ไม่ว่าจะมองจากมุมใดคำพูดของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในกระแสการเมืองไทย เพราะมันไม่เพียงแค่สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการ แต่ยังสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของผู้นำที่ยืนอยู่ท่ามกลางพายุอย่างมั่นคง และย้ำให้ทุกฝ่ายรู้ว่าพล อ.อ่าง ประยุทธ์ จันทร์โอชา ยังไม่หมดไฟ และจะไม่ยอมให้ใคร ประเมินเขาต่ำไป อีกต่อไป